ไทย VS ญี่ปุ่น วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 เทียบสถิติ ถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ 2 กลุ่ม 5 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 โดยเกมนี้จะเป็นนัดแรกในสนาม 2 ทัพนักตบสาวทีมชาติไทย ทีมอันดับ 14 ของโลกจะลงสนามพบกับญี่ปุ่นทีมอันดับ 5 ของโลกที่ฟอร์มสดชนะรวด 4 นัดไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งเลย ซึ่งคู่นี้ที่ผ่านมาสถิติการพบกันเจอกันต้องบอกว่าทีมชาติไทยเป็นรองอยู่มากทีเดียวแถมในรายการเนชั่นลีกเจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งเป็นฝ่ายแพ้รวดเราลองไปดูผลงานที่ผ่านมาก่อนที่จะพบกันในวันนี้ สถิติการพบกันทั้งหมดที่ผ่านมา เจอกันทั้งหมด 18 ครั้งรวมทุกรายการ ไทยชนะ 4 ครั้ง ญี่ปุ่นชนะ 14 ครั้ง Head to Head 5 ครั้งหลังสุดไทยชนะ 1 ญี่ปุ่นชนะ 5 1 กรกฎาคม 2023 ไทยแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต เนชั่นลีก 5 กันยายน 2023 ไทยชนะญี่ปุ่น 3-2 เซต ชิงแชมป์เอเชีย 17 มิถุนายน 2022 ญี่ปุ่นชนะไทย 3-0 เซต เนชั่นลีก 21 สิงหาคม 2022 ญี่ปุ่นชนะไทย 3-0 เซต เอเชียนคัพ 25 พฤษภาคม 2021 ญี่ปุ่นชนะไทย 3-0 เซต เนชั่นลีก สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะลงเล่นเกมแรกในสัปดาห์ 2 พบกับญี่ปุ่นในวันพุธที่ 18 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง VBTV